ฟอร์มโหดโดนใจบอส แมนฯ ยูไนเต็ด เล็ง วัตกินส์ ล่าตาข่าย แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีก กำลังมองถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัว โอลลี วัตกินส์ กองหน้าตัวเก่งของแอสตัน วิลลา คู่แข่งร่วมลีก ไปล่าตาข่ายในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด รีสอร์ทแอนด์สปาในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากอูไน เอเมรี่ โค้ชชาวสเปนเข้ามาคุมวิลล่าเมื่อปลายปีที่ผ่านมา วัตกินส์ก็ระเบิดฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการซัดประตูในเกมลีก 5 นัดติดต่อกัน และยังสร้างสถิติเป็นผู้เล่นที่ยิงประตูในฐานะทีมเยือน 6 เกมติดต่อกันอีกด้วย เอริก เทนฮาก กุนซือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ยังคงมองหากองหน้ารายใหม่เข้ามาร่วมทีมอย่างต่อเนื่อง หลังจากพึ่งพาการทำประตูของมาคัส แรชฟอร์ดมากจนเกินไป ส่วนอองโตนี่ มาร์กซิยาล หัวหอกกระดูกยุงทีมชาติฝรั่งเศส และเวาท์ เวกฮอร์สต์ ศูนย์หน้าตัวรับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นั้น ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอในระยะยาวได้ จากฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงของวัตกินส์ทำให้เทนฮากนั้นประทับใจเป็นอย่างมาก นอกจากวัตกินส์แล้ว ปีศาจแดงยังตกเป็นข่าวกับแฮร์รี่ เคน กองหน้าของไก่เดือยทอง และวิกเตอร์ โอซิเมน หัวหอกนาโปลีอีกด้วย จบข่าว